ค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้อม
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าจบมาจากเมืองนอกเลยเหรอ
เอ่อเอาจริงๆนะฮะคือไปเมืองนอกเรียนไม่จบครับ
อือหือแต่ก็จบ
เหมือนมาจบที่ที่เมืองไทยแทนฮะ
จบมหิดลใช่ไหม
มหิดลครับ
แล้วเห็นว่าประสบการณ์เยอะแยะเลย
ก็ด้วยความที่เป็นคน ดิ้นไปเรื่อยครับ ไปทุกวงการผมจริงๆผมเกิดมาจากพวกวงการบันเทิง
อือฮึ
เมื่อก่อนที่เคยอยู่กับแกรมมี่อยู่ อาร์ เอส มาหลายปีเหมือนกันจนกระทั่งแบบวงการเมืองไทยมันไปไม่ได้
ค่ะ
ผมก็เริ่มไปอยู่วงการค้าขายอย่างอื่น
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ สี่สิบแปด ครับ
สี่สิบแปดตั้งแต่เราจบมาเนี่ย เราคิดว่าเราทำธุรกิจอะไรหรือเราทำงานอะไรที่เราประสบผลสำเร็จที่สุดคะที่ผ่านมา
เอาจริงๆเลยนะคือ ยังไม่เคยพอใจเลย
ยังไม่เคยพอใจเลยหมายถึงว่าที่ผ่านมานี่มันเป็นธุรกิจเราหรือเป็นธุรกิจที่เราไปช่วยเขาบริหาร
แต่ใน ใช่ครับทั้งสองอย่างเลยครับ
อือฮึ
แม้แต่จะทำเองก็ตามมันก็ยังไปไม่เคยถึงฝันสักที
ไม่เคยถึงฝั่งก็คือมีแต่ควักควักควักเงินเข้านี่ละลายแม่น้ำ
ใช่ครับ เหมือนที่ ท่านประธานหลายคนพูดก็คือประสบการณ์ตรงๆคือลงทุนหลักล้าน
อือฮะ
เก็บเกี่ยวหลักหมื่น
ได้เงินหลักหมื่น
อันนี้ประสบการณ์ค่อนข้างจะแบบ
ไม่เขาเรียกว่าลงทุนหลักล้านรายจ่ายหลักแสนรายได้หลักหมื่น
ใช่ฮะเผลอๆหลักหมื่นก็โดน
เออ
เบียดเบียนเอาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนเนี้ยคือเยอะมากเลยที่สำหรับคนที่มีความต้องการที่จะเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ ครับ
แต่คำว่าเจ้าของกิจการมันเหนื่อยกว่าการเป็นลูกจ้างอีก
ครับ
การเป็นลูกจ้างเนี่ยก็คือเลิกงานแล้วกลับบ้านแต่บางทีเจ้าของกิจการเที่ยงคืนยังไม่ได้นอนเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด
ใช่ฮะ
เพราะมันมีอะไรที่ต้องคำนวณตลอดเวลา
ใช่ครับ
แต่พอสิ้นเดือนมาเนี่ยลูกน้องดีใจเจ้านายเหนื่อยนะ <laughs> ใช่ไหมต้องจ่ายจ่ายจ่ายค่ะทีนี้
วันวันดีใจกับวันเสียใจ
เออทีนี้ว่าที่ผ่านประสบการณ์มากับเราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย มาวันเนี้ย มันไม่ตรงกับสายงานที่เราเรียนจบกับประสบการณ์ที่เราเคยทำมาเลย
ใช่ฮะ
แต่คุณมาฟังแล้วคุณมองเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการเริ่มต้นที่นี่
คือเอาจริงๆนะครับ คือใน concept ของผมก็ด้วยความที่แบบว่า ยังไม่มีเงินถุงเงินถังเหมือนกัน ก็ get กับ concept ที่ ท่านประธานคนหนึ่งเขาพูดเอาไว้ว่า คือเขามองภาพใหญ่แต่ว่าเริ่มจากจุดเล็กๆ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นมันคลิกผมเพราะว่าผมเป็นคนที่มักจะทำอะไรประมาณ คืออยากจะทำอะไรประมาณอย่างนี้ เพราะว่าด้วยความที่แบบ เหมือนแบบเราผ่านมาทุกอย่างแล้ว ก็คือไม่ว่าจะเอาเงินโยนทุ่มใส่ยังไง มันก็ผลกลับมามันก็ยัง
ถมไม่เต็ม
ไม่เคยใช่ฮะมันไม่เคยเป็นอย่างที่ตัวเองได้หวังไว้สักที
ก็มามาในวันนี้นะ
ก็ ครับ
เราไม่ได้มาเป็นลูกจ้างใคร
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้มาเป็น เอ่อนักธุรกิจที่ต้องลงทุนเยอะๆ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเรามาเหมือนกับว่าเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
โดยลงทุนนิดเดียวและที่สำคัญนะคุณไม่ต้องหาสำนักงาน
ฮะ
คุณไม่ต้องเช่าสำนักงานคุณไม่ต้องหาลูกน้องไม่ต้องกลัวว่าลูกน้องจะเข้าลูกน้องจะออก
ครับ
เออแล้วทีนี้รายจ่ายก็ตัดประตูไปเลยตัดประตูรายจ่ายไปเลยแต่รายหน้ารายได้ที่คุณคาดหวังว่าว่าในชีวิตไม่เกี่ยวกับงานไหนนะ
ครับ
รายได้เกี่ยวกับชีวิตของคุณที่เอ่อพอใช้พอเที่ยวพอกินพอที่จะดูแลรักษาพยาบาลเพราะว่าคนเราเนี่ยไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเราประหยัดได้
ครับ
แต่ค่ารักษาพยาบาลมันประหยัดไม่ได้
ใช่ครับ
นั้นเราต้องมีเงินก้อนหนึ่งสำหรับที่เราจะเอาไว้ใช้จ่ายไม่ว่าจะไปฝากประกันหรือไม่ว่าจะเก็บเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยที่มันไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะเท่าไหร่ถูกไหมแต่ถ้าเป็นจริงๆก็ไม่เป็นไรเนี่ยสามสิบบาททุกโรคก็มีถูกไหมเออแต่บางทีถ้าแม่เราป่วยหรือว่าลูกเราป่วยเราก็ไม่อยากให้เขานอนลำบากเนาะแต่เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นในความคิดตอนเนี้ยถ้าต้องการเงินจริงๆสำหรับที่จะทำให้ครอบครัวสบายตัวเราด้วย
ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
ไม่ลำบากที่จะมีเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวมีเวลาที่เราจะเอ่อทำธุรกิจได้โดยไม่เหนื่อยมีอิสระในทางการเงินเนี่ยคุณคิดว่าจะประมาณสักประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนรายได้
จริงๆถ้าถ้าที่ผมอยากได้แบบสบายๆเลยนะครับก็แปดหมื่นถึงแสนนะฮะอันนี้คือจะได้แบบมีเผื่อเหลือเผื่อเก็บใช้ได้ช่วยเหลือใครทุกๆคน
อืม อืม
อย่างที่พี่ได้กล่าวมา
อืมถ้ารายได้แปดหมื่นถึงแสนเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคุณคิดว่าคุณจะมีรายได้แสนหนึ่งเนี่ยคุณต้องลงทุนเท่าไหร่
โอ้โห
แล้วต้องทุ่มเวลาเผื่อโดนโกงด้วยนะ
ใช่ฮะ
เออแล้วก็
ต้องควักเงินจ่ายออกก็แอดวานเขาไปอีก
ถ้าคุณ เออค่าลูกน้องค่าคนงานค่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ใช่ฮะ
หรือว่าคุณอยากเปิดร้านอาหารคุณคิดว่ารายได้ต่อแสนเนี่ยคุณมั่นใจไหม
ไม่เคยมั่นใจเลยครับ
เออร้านอาหารขนาดไหนที่จะมีกำไรเดือนละแสนเพราะที่ผ่านมานะพี่เห็นร้านชาบูอะเขาบอกเขาเช่าเดือนละแปดหมื่น
ครับ
ลูกน้องเกือบยี่สิบคนพอโดนสั่งปิดปุ๊บโควิด
ครับ
เขาก็ต้องประคองร้านไว้เพราะเขาแต่งไว้เยอะแล้วลูกน้องอีกที่เขาจะต้อง support ไว้เนี่ยคือทำไมทั้งกุ๊กทั้งอะไรเขาเนี่ยเขาต้องจ่ายเดือนหนึ่งประมาณเกือบแสนแปด
โอ้โห
แล้วเขาประคองมาเป็นปีเนี่ยรอดไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> ใช่ไหมเออแต่มาในวินาทีเนี่ยถ้าคุณจะมีรายได้ต่อแสนบาทต่อเดือนเนี่ยคุณมองออกไหมว่าขายสิบเครื่องขายสิบแฟรนไชส์ยากไหมคุณว่า
ฮะ คือถ้าในความคิดผมว่าผมว่า จริงๆแล้วถ้ามันคลิกนะพี่คำว่าหนึ่งเครื่องสองเครื่องมันไม่มี
เพราะคนหนึ่งเราก็ขายอย่างน้อยสิบเครื่องยี่สิบเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าเราไปคุยกับคนหนึ่งคน
ถ้ามันคลิกเนี่ย ใช่ฮะ ครับ
เพื่อที่จะขายหนึ่งเครื่อง
ฮะ
เราใช้เวลาเหนื่อยเท่ากับไปขายยี่สิบเครื่อง
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งคนด้วยซ้ำไป แต่บางคนที่คนที่จะซื้อยี่สิบเครื่องนะ มันง่ายนะ ง่ายกว่าคนซื้อหนึ่งเครื่อง เพราะคนซื้อยี่สิบเครื่องเขามีตังค์เขาคิดง่าย แล้วเขามองธุรกิจออก
ครับ
แต่คนที่จะซื้อหนึ่งเครื่องบางทีพูดยากยากมาแล้วมาอีกก็ไม่ซื้อสักที
แต่ก็ไม่ไม่ไม่หมายไม่รังเกียจนะครับถ้าเขาจะเดินมาซื้อหนึ่งเครื่องสองเครื่องผมก็ยินดี
เออ เพราะว่าคุณรู้ไหมเมื่อวานก่อนเนี่ย ลูกค้ามาดูวันอาทิตย์
ฮะ
มาดูเครื่องวันอาทิตย์วันที่บริษัทปิด พี่โทรหาท่านประธาน ท่านประธานคะ จะมีลูกค้ามาดูเครื่อง เปิดบริษัทให้หน่อยได้ไหมคะ ลูกค้ามาจากพัทยา แล้วเขาบอกว่าซื้อแน่ซื้อแน่ แต่พอมาถึง
ไม่ซื้อ
ไปดูหมอก่อน <laughs> ขำกลิ้งเลยกับคนทำธุรกิจนะ
อืม
เสร็จแล้วเขาดูหมอเสร็จเขาโอนตังมาแสนกว่าบาทเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อที่พี่
ลูกค้าที่ดูหมอ
อ๋อต้องดูหมอก่อน
เออแล้วก็รอเขาเพราะเขาเอาให้ชัวร์ไงสินค้าเขามั่นใจเงินพร้อม
อ่า
ขอไปดูหมอก่อน <laughs> เออเขาแสดงเห็นหมอดูเป็นเทพเจ้า
ครับมาแปลก
ก็ตรงนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าหลายคนเนี่ยเขาลุยมาแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็สำเร็จมาแล้ว ปัญหาไม่มี ไม่มีที่จะไม่มีปัญหา ฟังให้จบ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาไม่มี ไม่มีที่จะไม่มีปัญหาทุกที่
มัน มันมีแน่นอน
ถูกปัญหาคุณไปทำงานที่ไหนคุณก็มีปัญหาแต่ปัญหานั้นคุณแก้มันก็จะผ่านไป
ใช่ครับ
คุณแก้มันก็จะผ่านไป แต่ไม่ใช่ว่าเจอปัญหาปุ๊บ เฮ้ย ห่วยว่ะย้าย
บายบาย
ห่วยว่ะ ย้าย เพราะฉะนั้นหนึ่งเราดูความมั่นคงบริษัทแล้วมั่นใจไหม
ครับ มั่นใจครับ
ค่ะ มั่นใจเนาะตึกอันเนี้ยเป็นของเราเอง เมนบอร์ดของเราเองอะไรของเราเองหมด เราสามารถการันตีลูกค้าว่าเปลี่ยนเครื่องทุกสามปี
ครับ
ซ่อมอะไหล่ฟรีตลอดชีพ ประกันภัยให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเราดี
ฮะ ครับ
ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณ
ใช่
กล้าที่จะไปบอกเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดือนนี้ พรุ่งนี้แล้วเนี่ย เดือนนี้ยังเรียนไม่จบเลย อาจจะขายได้ก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ที่สัมภาษณ์มาทั้งสองท่านนะคะ ก็จากประสบการณ์ของหลายๆคนที่ผ่านงานมาเยอะพอควร พอควรนะคะ แล้วปัญหาของเจ้าของธุรกิจของทั้งสองท่าน ก็คือค่าจ้างแรงงาน ค่าลงทุนหมุนเวียนนะคะ แล้วก็จะมีเวลาด้วยนะคะ อย่าลืมการเป็นเจ้าของกิจการจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลย หลายคนถึงขั้นต้องแตกแยกกับครอบครัว เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะดูแลครอบครัวนะคะ แต่สำหรับงานนี้นะคะทำพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ พาลูกพาเต้าพาเมียพาแม่ มีหลายคนนะพาอาม่าไปทำและอาม่านะ connection ดีมาก พาไปหาลูกค้าทีเก็บ ยี่สิบสามสิบ ตู้มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามองผ่านธุรกิจนี้นะคะ แค่สิบบาทก็รวยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ